สวัสดีครับทุกคน วันนี้หลังคาบ้านผมเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เนี่ยครับ มีฝูงผึ้ง บิน บนหลังคาเยอะมากครับ ครับเนี่ยครับได้ยินเสียงไหม เกิดอะไรขึ้นครับทุกคน ครับ คืออะไรครับเนี่ย เนี่ยครับ ฝูงผึ้งอะครับ ครับ อยู่ดีๆก็ มาเยอะมากครับนี่ครับเพิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยครับ เกิดอะไรขึ้นครับ กับหลังคาบ้านผมครับเนี่ย ครับเพื่อนๆ คืออะไร เนี่ยครับทุกคน เขามาทำอะไรกัน อุ้ยเยอะมากครับ เป็นฝูงผึ้งนะครับเนี่ยครับ เป็นพญาก็ว่าได้ครับ ตัวใหญ่มากครับเนี่ยพญาผึ้ง ว้าว คืออะไรครับ เขามาทำอะไรกัน